สวัสดีเพื่อนรักนักดนตรีอีกหนึ่งคลิปนะครับ ภายใต้คอนเทนต์เสพดนตรีนะครับ เป็นเสียงคลีนบ้างนะครับ การเล่นสดกับเล่นบนเวทีนี่มันจะต่างกันนะครับเอเล่นสดกับเล่นในห้องเสียงนะครับ เล่นสดบนเวทีเนี่ย เสียงกีตาร์เราเนี่ยมันต้องมีมิตินะครับไม่ไม่ว่าเสียงคลีนหรือเสียงโซโล่นะครับแต่ก็แล้วแต่แนวเพลงนะครับแต่เพลงร็อกเขาก็ใส่นะนะเป็นบางเพลงนะครับ อยู่ในความพอดีนะไม่ใช่ไปมิติจนให้โละเละหมดมันก็ไม่ใช่นะ <laughs> นะครับ เป็นเสียงคลีนนะครับใช้ตัวฮัมกับตัวตัวกลางผสมกันนะครับ